ออกปีนี้ครับตอนนี้ ประตูแรกนี่ครับที่หลังคานี่เลยครับ
โอ้
เฮาเฮาต้องขึ้นขึ้นบันไดจากระเบียงนะครับ ไปห้าขั้น แล้วมันก็จะยิงไปนี่ครับป่ะ
แล้วมาลงตังลมนี่ก็
นี่ เออบะลงอะมันสื่อออกไปเลยฮะมันสูงเสาห้าเมตรครับเสาห้าเมตร
ยื่นออกไปแล้วก็ถึงถึงนั่นก็
ถึงปลาลิ้นจีนี่ครับ
แล้วบ่มีเสาค้ำก็
มีเสาเสาสามต้น
เออ
ยาวร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ
นี่ ยาวที่สุดในเมืองไทยอย่างอ๋อ
ครับใช่ครับ ยาวก็ตอนเนี้ยเขากำลังมาลงมือแล้วครับ แต่ว่า ไอตัวเล็กอย่างนั้นเขาแยกกรุงเทพพูดป่ะ
คิดว่าจะเสร็จมาได้
อ่าตามสัญญาส่งมอบงานนี่เดือนธันวาคมอ่ะ
ธันวาต้น
เดือนสองเดือนเนี่ยค่ะ
ปลายปีนี้นะแถมเดือนกว่าสองเดือนมาได้เนาะ
ปลายปีนี้ เออแม่นแม่นแต่ว่าแต่ว่าสัญญาอย่างนี้ทำก่อนหน้าล่วงหน้านี่ประมาณสี่เดือนแล้วครับ แล้วก็เหลือคุดเจาะเหลืออย่างแล้วก็เปิ่นก็มาประกอบ
เนาะ
แต่ว่าเดือนมกรานี่ตั้งแต่วันที่ วันที่สี่ถึงวันที่ แปด จะทดลองฟรีครับทดลองขึ้น แล้วก็วันที่เก้าก็เริ่มเริ่มเข้าสู่ระบบ
มีที่นี่ก็มีคาเฟ่มีอย่างละ
อ่ามีกาแฟมีอย่างนะครับ แล้วก็ นั่งพักผ่อนอย่างได้อะครับ
โอ้ต่อไปนี่ก็เป็น
<laughs> แลน
แหล่งท่องเที่ยว
เออ <laughs> นี่น้อยมาเก็บขยะข้างนอกนี่ละลูก แต่มันมันกลางคืนจะงามครับถ้าถ้าคนอยู่แม่สายเนี่ยล่าล่าบักเคยหันบรรยากาศกลางคืนต้องมาเมื่อคืน
อัน
มันจะมันจะแตกต่างจากนี้เลยคือเขาหันแสงไฟป่ะแล้วมันงามงามมันมันบ่มถูกกับพระครู
จะได้หันหมดเลยเนาะ
เออนี่เก็บจ้อนอย่างแกงหันหันเบื้องหมดนะแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเขาอยู่บน Skywalk เขาจะหันไปสามเหลี่ยมทองคำพุ่นนะ
โอ้ไปแถวไปพูดเลย
อ่าครับเพราะว่าความสูงมันเซาห้าเมตรแต่ป่อมันมันสามารถพอไปได้ถึงปุ้นเลยครับนะ
โอ้ถึงสามเหลี่ยมเลยครับ
อ่าถึงสามเหลี่ยมถึงคาสิโนเลยครับเพราะว่าคาสิโนมันก็เปิดไฟนะ แต่อันเนี้ยเอาเขาตั้งใจแบบไม่ได้ว่าขายกาแฟแบบอย่างเดียวเนาะก็คืออย่างพระสงฆ์คนมาเขาก็ถวายเพราะว่า
โอ้ มันต้องมีคนจะมานั่งอ่ะ
อ่ายัง ครับยังยังยังโซนที่ห้องนั่นนะครับก็ห้องนั่นน่ะจะเป็นโซนพระสงฆ์บ่ฮื้อพระผลกับฆราวาสเนาะบ่ฮื้อบ่ฮื้อมาอยู่รวมกัน
โอ้
เพราะว่าบ้านเฮานี่ฝรั่งนี่มันบ่ฮู้ตู้ฮู้ผ้าเนาะมันก็จะนั่งไปเลยด้วยกว่าบางน้ำนี่นะครับก็แบ่งโซน ถ้า
งบนี่เป็นงบที่ไหน
เป็นโยมครับ เป็นเจ้าภาพคนเดียว
ไป
โยม เป็นเปิ้นเป็นนักเปิ้นเปิ้นห้องว่าเปิ้นเป็นเจ้าของโรงแรมใน ในกระบี่อ่ะ เปิ้นเป็นเปิ้นเป็นเศรษฐีใหญ่
โอ้
เป็นเป็นคนที่สร้างวัดสีน้ำเงินนะบ่
โอ้
วัดร่องเสือเต้นปอเคยไปก็เจียงไฮ้
วัดน้ำเงินติดจังไห้นะกะ
เออเออ นะเปิ้นคือคนที่สร้างคือ
เปิดมาลงทุนได้เนี่ยกะ
เปิ้นเปิ้นบ่ได้ลงทุน แต่เปิ้นเอามาถวาย
โอ้มาถวายสร้างถวาย
คือ เออเออคือคือสมมติสร้างเสร็จแล้วอีเนาะแล้วแต่วัดจะเก็บปัจจัยอย่างก็ตามใจเตอะเพราะเพิ่นเพิ่นหกสิบเจ็ดเพิ่นบ่มีลูกมีเมียเพิ่นต้องการทำบุญเนี่ยยังยังห้องน้ำนี่เนาะเพิ่นบอกว่า เวลาเพิ่นไปไหนแล้วห้องน้ำมันลำบากเนี่ยเพิ่นมีความทุกข์เพิ่นก็เลยตั้งใจทำห้องน้ำแบบดีๆขึ้นมาเพิ่นเอาแบบจากกรุงเทพเนาะแล้วเพิ่นก็
อันนี้ อันนี้สำคัญ
ครับ
เพราะว่า
ห้องน้ำคนพิการนี่นะตอนแรก ห้องน้ำคนพิการนี่ใจสอใจหนึ่งยิงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนี้จะแปลงรีบ จะทำรีบเพื่อคนพิการคนเฒ่าขึ้นชั้นสองเนี่ยครับก็ต้องเตียวบันไดนะเปิ่นกำลังฮือวิศวกรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ่นมาแล้วครับเพราะว่า ที่จริงเปิ้นจะมาตะวาแล้วก็เครื่องบินมันดีเลยอย่างกับบ่ฮู้เปิ้นก็เลยได้บินมาวันนี้มาเจ้าเดี๋ยวสักกรรมก็มานะ
โอ้มาวันนี้วันเป็นเจ้า
มาวันเนี้ยเปิ้นเปิ้นก็มาเตื้อสี่ห้าวันเนี่ยครับ
โอ้โห
เน้นถ้าตัดเกิงแล้วกะ ตัดแล้วเอาเข้าซัดยัดห้องตัดเลยยัดห้องไปตีไปตีได้ลูกเอาเทียบ
นี่
เอาตึงมาตั้งแต่นี้เลยลูก อย่างหอระฆังเนี่ยครับคือคือเปิ้นมาได้ทำอย่างเดียวนะเจได้ทำกับ Skywalk นะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ที่เข้ามานี่แม่นหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวมีร้านจอดรถแถมห้าจ้างสองร้อยสี่สิบกันครับผมจะทำถวาย
ลงทุนหลายร้อยล้านเลย
ถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดที่ทำต่อนนี้เนี่ยใช้เวลาหกเดือนเนี่ยเต้าที่คำนวณแล้วน่าจะน่าจะเกือบเกือบเกือบละถ้าถ้าสมมติรวมถึงระบบเนาะระบบที่จะเปิดที่นะเพราะมันต้องมี จุดเช็คตัวจุดอย่างต่างๆอย่างนี้ก็ประมาณสัก
ลงทุน
ห้า
เป็นร้อยร้อยล้าน
คือคือคือการใช้จ่ายสูงมากป้าป้ารอด ป้ารอดเอาเท้าบีบมาไล่บีบตรงนี้ลูก เอ็นเอาไม่กวาดแข็งมากวาดนี่มากลาง สองหนึ่งสาม เอาผ้ามาเช็ดข้างนอกเลยลูกเช็ดระเบียงนอกเช็ดขอบระเบียงนี่ลูกไป เช็ดทั้งหมดเลย ไปเช็ดขอบระเบียง อันนี้ผ้าเน้นช่วยกันค่ะ
อืม
แต่ของแต่งวันนี้อาจารย์จะแต่งกันเองจัดกันเองหมดนะครับ
ครับครับครับ
ไปไปกวาดข้างนอกเลย
เดี๋ยวขอเข้าไปดู
พักหัวเสาก่อน
ข้างๆหน่อย
ถ้ารอดดึงไปพูดเลยลูกผมต้องมายุดที่นี่ดึงไปเลยครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟมีอะไรอย่าง ไปไป
เดี๋ยว